รีบุตรว่า
ถามว่าแล้วจะเป็นได้ไหม
เป็นได้แต่ว่าต้องสะสมความรู้ความเข้าใจอีกนานเนิ่นนานมาก
กำลัง
คือ ที่ที่กำลังสนทนากันอยู่เนี่ยที่ว่าท่านอาจารย์บอกว่ากล่าวว่า ในชีวิตของเราตอนนี้เนี่ย เต็มไปด้วยความเป็นเราก็คือเต็มไปด้วยความไม่รู้ครับ ขอให้ท่านอาจารย์ช่วยให้ความเข้าใจด้วยครับ ชีวิตของเราทุกวันนี้เต็มไปด้วยความเป็นเราเนี่ยก็คืออยู่ด้วยความไม่รู้
ค่ะ ค่ะ คุณนิรันดร์มีไหม
มีครับ
ค่ะถูกหรือผิด
เอ่อ ก็ถูกครับก็อยู่ก็อยู่ด้วยความไม่รู้ทั้งวันนะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นผิดหรือถูกที่ไม่รู้
ครับ
ที่ไม่รู้นั่นน่ะถูกหรือผิด
ที่ไม่รู้ ก็ต้องผิดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
จะถูกเมื่อไหร่
ก็เมื่อต่อเมื่อได้ฟังคำจริงนะฮะ
ค่ะ ก็เท่านั้น
แต่ว่า เราไม่ได้เป็นเฉพาะแต่ชาตินี้ท่านอาจารย์ครับความเป็นเราเนี่ยมันเป็นมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วในสังสารวัฏเกิดนับแสนชาติเนี่ยการที่มาฟังเนี่ยแล้วจะให้ไม่มีเราเลยเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงฮะมันไม่ใช่แต่ชาตินี้นะครับ
เป็นทันทีได้ไหม
ก็ไม่ได้ฮะไม่ได้แน่นอนฮะ
แต่จะเป็นได้ไหม
ก็ไม่รู้เมื่อไหร่เพราะมันหนาแน่นเหนียวแน่นอย่างมาก
แต่ คำถามว่าแล้วจะเป็นได้ไหม
โอ้นานมากอย่างท่านพระสารีบุตรว่า
ถามว่าแล้วจะเป็นได้ไหม
เป็นได้แต่ว่าต้องสะสมความรู้ความเข้าใจอีกนานเนิ่นนานมาก
กำลังสะสมหรือเปล่า
แต่ก็เป็นทีเล็กทีน้อยมากยากที่จะถ่ายถอนความเป็นเราออกไปได้
ถ้าไม่มีเล็กๆหนึ่งขณะแล้วจะมีขณะมากๆได้ไหม
ก็ไม่ได้
ก็รู้อยู่แล้ว
งั้นแม้แต่ฟังไปเนี่ยก็ยังมีความเป็นเราที่จะฟัง
จนกว่าจะเป็นพระโสดาบัน
และนี่เหรอฮะคือหนทางที่พระเจ้าได้ทรงแสดงว่าหนทางที่เนิ่นนานแล้วก็ช้าทีละหนึ่ง
พระโสดาบันรู้ความจริงเดี๋ยวนี้ไหม
ก็รู้ความจริงเดี๋ยวนี้เหมือนกันครับ
ค่ะ แล้วเป็นพระโสดาบันได้ไหม
ได้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นได้แต่ยังไม่เป็นจะทำยังไง ควรทำยังไง
ก็ต้องฟังความจริง
ค่ะก็เท่านี้
ก็ฟังเหมือนกับที่พระโสดาบันนั่งฟังเมื่อเมื่อหลายๆก่อนชาติ นั่นไหมครับ
แน่นอนค่ะอย่าลืมว่าไม่สำคัญเท่ากับความเข้าใจมีขึ้นหรือเปล่าฟังด้วยกันนะคะชาติเท่ากัน แต่ไม่เข้าใจก็ได้ใช่ไหมหรือเข้าใจมากก็ได้ใช่ไหมอยู่ที่การไตร่ตรองอยู่ที่การคิดดูว่าเมื่อความจริงเป็นอย่างนี้เปลี่ยนไม่ได้ก็เปลี่ยนไม่ได้แต่สามารถเข้าใจขึ้นได้และรู้ว่าจะเข้าใจอะไรเมื่อไหร่ ก็รู้เหตุเพราะฉะนั้นก็กระทำเหตุให้สมควรแก่การที่จะรู้